ดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มาดูนะคะ นี่นะคะ โอ้โห จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ บ่าวมืดนะคะ ก็มาช่วยลุงช่างนะคะทำบ้านป้าอ้วนเสร็จก็มาช่วยลุงช่างนะคะ
เชื่อมไม่เป็น
โอ้โห ทำแล้วก็สวยเลยนะ
ไม่บอกแม่ครับเอาไว้กลางอะไรไอ้เรื่องสองคน
นี่
อ๋อคือบอลไม่เล็กก็มีเห็นบอล
เหมาะเลยนะ
ไม่เล็กนะ
ลานบายศรีก็อยู่ตรงนี้นะคะ
มาดิ เจ้ายี่เสียไม่ง่ายหรอก
อ่า ร้านกาแฟก็อยู่ตรงนั้นนะคะ แบ่งกันคนละครึ่งนะคะ เอฟ ซี มา ก็บูชา
อย่างนี้เนี่ยนั่นมาเชื่อ
เราก็จะไปโน่นนะคะ
ไปว่าตัว
ขุดหญ้าทางโน้นนะคะ
ฮะ
วันนี้บรรยากาศดีดีนะคะ
เอ้าพี่แอนสาหนึ่งลาหนึ่งเสือสาราหนึ่ง
ไม่ขอขออนุญาตลุงแล้วว่าของงีบ
เออ
ค่อยเป็นคนนั่งเฝ้าแล้วค่อยไปนอน
แม่นบอก
ก็นั่งเฝ้า
เขาไม่นั่งสมาธิ
ไอไอพวกเป็นรปภ
เขาไม่ได้นั่งสมาธิบอก
อืมขอนั่งเฝ้าเขาอยู่
คนมีอากาศแบบเย็นสบายค่อยๆงัดค่อยๆงัดเลย ก็เดี๋ยวเอาหญ้านี่เราเอาไปทิ้งไว้ตรงสระทุกคนสระสระใหม่เรา ถ้าหญ้ามันติด แล้วแต่บุญวาสนามันถ้ามันติดก็ ดูไปมันไม่ติดก็ไม่เป็นไร หญ้านี่รดน้ำรดน้ำหน่อยนึงก็ติดแล้วเนาะ
น้องประดาใช่ไหม
ไม่ลดกระติดไม่ลดกระติดเอาไปทิ้งไว้มันก็ยังติด
ทำไมดาด้าทำยังไงให้ติดไว
แล้วก็ติดแล้วก็ติดเอาไปแปะไว้หน่อยเนาะ
เออไปวางไปวางแปะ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 แล้วก็
ไปเป็นก้อนอยู่ในเตียงนั่นแหละ
รดน้ำใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ไม่ต้องใส่
สระไงสระหัวใจน่ะอ๋อสระรูปหัวใจน่ะไว้ไว้เลย โอ้
อ้าวประดามาพี่แล้ว
มีนี่ต้องเอาไปเสียบใหม่
ฮะ
มาพี่
โอ้
มาคนละข้างเลย
อุ้ย กูต้องมาแบ่งแยกแล้วนี่มาดึงหญ้าออกทุกคน
โอ้ยแอนเดี๋ยวเอาออกที่อันนั้นน่ะ
มันมาเอง
ไม่เป็นไรนี่อันนี้ไปเสียบได้
อ้าวประดา
เออ
มันมาเอง
เออ
โอ้โห
เอาอะไรออก แมวมาเอง
เออ
ไม่อันเนี้ยมันมาเอง
พอมันมาเองมันไม่มันมันทนไม่ไหวหรอกมันลากเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็มากับลากนี่แหละ
เออมัน
ต้นมันดีเหรอ
เอออะไรออกก็คือมาดึงหญ้าออกพูดแล้วก็เอาไปไปไปปลูกตรงไอ้ตรงดินหน้าหน้าออฟฟิศป้าก็ได้
ไม่ดิน อืม
รากมันเยอะมากเลยนะนี่
ไปเสียบไว้ก่อน
นี่เอาหญ้าออก
เออหญ้าออก
เป็นตอนเป็นตอนเลย
ต้นนั้น
เออ มันจะเป็นเบามันอยู่ดอก
นี่แต่กอหญ้าโอ้ยมันขึ้นไม่ได้เลยดอกมะลินี่นะคุณอ่ะคุณอ่ะ
เขาก็ไปเสียบไปมองกันเขาก็ได้ไอ้ไอ้นาออฟฟิศคนน่ะ งัดออกจริงๆพยายามงัดออกเลยไม่ต้องห่วงหรอกงัดออกเลยเราปลูกใหม่ก็ได้ไม่ต้องห่วงนะ
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงว่าจะจงไว้ไม่จงไว้
เนาะ
เดี๋ยวเราเราคือต้นใกล้ๆกันอ่ะเรา
เพราะว่า
เดี๋ยว
ตัดกิ่งมันมาเสียบก็ได้เหมือนเดิม
อืมอืม
เนี่ย
แม่นแล้ว
อันนี้ก็จะปลูกใหม่
ย้ายไป
เอาหญ้าออกให้หมดนะหลัง
ปลูกใหม่
แล้วก็ไปไปออฟฟิศก็ได้ไปไป ก็ตายไงน้ำเสียบก็ตาย ยังยังหลายอยู่ แผนกนี่คือแผนกแยกชิ้นส่วน
โอ้
แผนกแยกชิ้นส่วนมันทนมันหนาอย่างนี้ ขออย่างเดียวขอยังมีแตน ไม่ทอนหัวเสียบแล้ว
เอาเอาอันอันอันนี้เอาเป็นต้นอันนั้นอันนั้นอันเศษอันบอก
คือกัน
ไม่เห็นอะไรเอาไปโปะน้ำกันลงบอก
แต่ว่า บ่แม่นอันนี้เอาไปทิ้งซะมันนั่นเม็ดหญ้านี่มันสิขึ้น
อันนั้นไม่มีไม่มีดินติด
เม็ดหญ้ามันสิขึ้น
อันนั้นเขาไม่ได้
เขาสับไม่รัดพี่แอนถ้าเราสับแบบจากรัดมันไม่ได้ไหม
เราก็ต้องทำนี่แหละ
เอามันนี่ไม่ต้องห่วงถ้ามันออกมาก็เอามันออกมา
อืมนี่
กับพลึกโพดเนาะหญ้ากะ จนว่า
มันรีบโพด
ซับก็ฮอดนี่เฮา
ปานผมผู้สาวขึ้นไม่อารมณ์เนี่ย
ผัดพุ่นผัดมันคือมีงามผัดมองนี่มันมันได้อันนั้นเนาะ
ใส่ แก่ไปเสียบติดมันติดก็คือติด
เอามา
ดอกไม้ดอกไม้พันแขก
มาเด้อ
แยกๆไปเลยเอาถุงเอาถุงมาห่อไปก็ได้ถูก
เอาเฮ้ย มันเบี้ยว
เอาพลังเถอะ
อ่า มันเบี้ยว
มันเบี้ยวได้นี่
มาขุดออกมาจะแยก
มันเบี้ยวแล้ว
เบาๆเบาเสียม
มัน
ถ้ามันคุณเลิกมันเบี้ยวนะ
โอ้
ว่าจะเสียบางมาก อ่ะกำลังเสริม
อ้าวนี่เอาไปเอาไปโยนทิ้งไว้ก็ว่าตายอันนี้นะ
อืม
กำลังเสริมทุกคนยำแรงยำแรงถอนหญ้า
ต้องหญ้าอันนี้เราออกแล้วนะปลูกด้วย
ยากอะไร
หญ้าที่เราไม่ต้องการนะถ้าเราจะปลูกนะ หญ้าที่เราไม่ต้องการเราต้องออก
อะไรเพื่อน
มามามาลุยลุยลุย
เอาไปให้หมดไม่ได้เหรอ
เอาเอา เอาคืออะไร เอาอ่ะให้เอาอ่ะคืออะไร
พวงกุญแจ
ห้องปวดลูกกุญแจห้อง
อ๋อแล้วไป
แกห้องบ้านป้าอ้วน
แม่บอกว่าเอาไหมคุณเพื่อนเพื่อนอยู่
ถ้ามันติดต้นอันนี้ออกต้นมันที่ออกมาก็ไม่เป็นไรพี่เสือ
เออ ป้าบอกให้ติดออกมาเลยเป็นไร
เอามาเดี๋ยวเราจะแยกเอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี แป๊บหนึ่ง
จะแยกเองสอนย่าเอาแนวหาถุงหาถุงไม่ใช่กันนะย่า
มัน
ไม่ได้ถุง
มันไม่ไหวแล้ว
เมื่อแม่ถุงเอาอย่างว่าใส่ที่เอาต้นมะลิไปปลูกตรงไอ้ ออฟฟิศอ่ะ เราคือไม่ที่มากับยา
เสียมมันมีอยู่อีกไอ้หนึ่งเสียมดำนะอยู่หันนะ
ที่ไหน
อยู่หันละได้สองหลุมนะเสือมาอันนึงแล้วก็เหลืออันนึง เสียมนะนะ
แต่ตอนนี้สิเทียบด้ามเสียงกัน
เออเออยับยับเด้อ
อ่า
มันสิถือดำเสียมเด้อ
ส่งมา
เอาอย่างนี้ไหมถ้าจะ
มองนี่นะ
เอาอย่างนั้น
ปลูกรอบลานหลวงปู่เนี่ยเปลี่ยนเป็นปลูกอย่างอื่นที่แบบไม่ไม่ไม่ถาวรอ่ะเข้าใจไหม เพราะมันเป็นพื้นที่ที่เราต้องปลูกหญ้าด้วยถ้าเกิดเราปลูกของถาวรเนี่ย มันลำบากดูแลถ้าเกิดว่ามันเป็นพืชที่เราต้องแบบ
เออมันดู
หมดไปเป็นรุ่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 นมันจะได้ถางออกทีเดียวจบ
มัน มันปลูกอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นหญ้า
นั่นแหละคือปลูกอะไรที่ไม่ใช่ถาวรนะเนี่ยปลูกแบบดาวเรืองคอสมอสเช่นฟังบานชื่นอะไรก็ว่าไปอ่ะ
อืม
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
เอาเอาป้าบอกว่าอะไรลูกผมไม่ได้แล้วเรื่องแก้
มันปลูกรากหญ้า เต็มไปหมดเลย ถึงเราเอาออกมันก็เข้ามาอีก
อืม
อืมมาใส่ดอกมะลิ
ทำการเราแรกทางกายทำการเราแรกทางกายระวัง
ค่อยถึงว่า ค่อยถึงบอกว่าไง
สวัสดีค่ะ
มดแดงต่อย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 
ต่อยใครต่อยใครต่อยใคร
ต่อยคนที่นั่ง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 
ไม่ได้ไม่ได้ต่อยทุกคน
เอามาใส่ทำไมนะ
เดี๋ยวนี้ทำงานก็ต้องมีเกณฑ์
จะออกออกแขนนะ
อันนี้เด็กอะเอาเสื้อเสื้อเสื้อร้อนนี่บอก
อันนั้นนั่นเพิ่นว่าเอาไปฉีดอันนี้แล้วเพิ่นว่าให้เอาไป
เอาไปกินซะก่อน
อันนั้นไม่ได้ไม่ได้นั่นดินไว้
ปลูก
อืมมันมันยากอ่ะ
ไม่ได้ทำเป็นแพดินนะ
สวัสดีค่ะยามเย็น
เอาไปพูดที่เลยจ้ะ
วางเลย
ยามแรง ยาม
สระหัวใจ
อันนี้เอาไปวางเอาไปปลูกค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศดีมาก
อ๋อ ก็เอามาเจ
เอาไปทิมใช้ละอันนั้นนะ ไม่ใช่หรอ
ฮะ
เอาไปทิมใช้ละอย่าง
เนี่ยอันนี้นะบ่อันนี้เอาไปยัดเขาหัน
มันยาก
ไปหยัดไปจะได้เอาอันนี้ไปเลี้ยง
วันนี้ก็ใส่โทนแดงกันหมดย่าจะไม่ใส่โทนนี้
ไม่มีแดง
ฮะ
ไม่มีแดง
แดงแดง
ไฟไม่มีแดง
เดี๋ยวก็ได้แดงแล้วย่าเอ้ยย่าได้แดงนี่แขนยาวเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้วก็ได้แล้ว
อืมป้าอ้วนจัดให้
บ่
ใช่ไหม
แมน
คนละสองตัวใช่ไหม
ได้
มีอะไรอีก นะย่าชิ
หืม
มีอะไรอีก
เมโลดี้ไงให้ทุกคน
ต้องถามป้าแต่บ้านด้วยป้าแต่บ้าน
ถามป้าที่บ้านด้วยค่อยบ่ได้อยู่ค่อยอยู่กกอกตอนนั้นน่ะค่อยนะ
เออ ป้าแต่บ้านประกาศแล้ว
ประกาศว่ายังไง
อืมอ้วนจัดให้
บอก
จ้าไปดึง
เขาออกไปได้
ไปดึง
หมด
แล้วก็ไม่ออก
เข้ามาเลย
หมด หมดหมด
อ๋อ
มันแน่
นั่นปะแมนบอกที่เรามันได้โอ้มีเสียงอยู่มอง
โอ้ยมันเป็นธรรมดาเลยยาชีเลย
เสียงอยู่เลย บอก เรื่องมองถามอยู่ เขาบอกเขาอยู่ เขาบอกเขาหมอ
เขาถูกเลย
เอาไปปลูกในสระเรา
จากหัวใจ
หัวใจ ไปปลูกอยู่จากหัวใจ
พูดตามตามกันดิ บ
อ๋อ
บอสโอ้โห
อ ไม่ได้รู้เรื่องไหมพูดอะไรกัน
ข่าวดีอะไรบอกหน่อยบอกหน่อย
เอากับบ้านมันของเล่นในกันในใน TikTok ไง
อยากรู้ข่าวดีนะ
เออ
โอ้ข่าวดีก็ที่เราบอกในติ๊กเราบอกในเราไง ไม่ค่อย
ป้าดาลืมอีกแล้ว
ลืมอะไร
อืมก็ป้าอ้วนจะให้อะไร
เสื้อ
เออนอกจากเสื้อแล้วอะไรอีก
ก็ไม่รู้นะว่าอะไรอีก
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มคนละถ้วย
คนละถ้วย มา
น้ำจิ้มคนละถ้วยเหรอ
มาแล้วไหม
มา ไปนั่งภาค
มาเด้อซอยกันซอยกันพี่น้องเอ้ย มาซอยในบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ละเอาไปชิมไป
จ้าลากอยู่ตรงไหนฮะ
เอาไปชิมไป
ลากไปอยู่ตรงไหน
ก็บอกว่าให้เอาไปยัดยัดเข้าหัน
เอาไปยัดไป
ทางไหน
จ้ะ เราเอาไปยัดนะ
ว้าพี่น้อง
เอฟ ซี
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลุยลุยลุย มา เดี๋ยวเราก็จะเอาไป เอาอันนี้ไปทิ้งนะ
โอ้ ดอกโมก โอ
โอ้โห
้ ดาดา
อะไร
ทำไมดอกโมกสวยจัง
อย่าดูดอกมูดดูดอกดาวเรืองค่อยสิ
โอ้โห
ดาวเรืองค่อยสวยงามมากเลย
โอ้ถึงกับตะลึง
เออกุหลาบก็สวยนี่เห็นไหมแลกแย้มเลย
ตูดอึ่ง
<laughs> ถึงกับตะลุงตุดอึ่งเลยเหรอ
โอ้โห
นี่ มาเราก็เอามาทำปุ๋ยเหมือนเดิม
ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเพื่อนๆ อันนี้ไม่ดับปลูกแล้วมันขึ้นเองเนี่ย
ไหน
นี่
อ๋อมันขึ้นเองมันเคยขึ้นอยู่ตรงนั้น
โอ้
ปีที่ผ่านมามันขึ้นแต่สีขาว
เออ
แล้วทำไมมันกลายเป็นสีนี้ได้
<laughs> มันอาจจะมีเชื้อของมันอยู่สองต้น
เพราะว่ามันไม่มีสีนั่นเลยนะ
อืม อันนี้ดึงดีๆนะเนี่ยมันมีน้ำเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
เออ
มาจากไหนเนี่ยมาจากไหน
อ๋อลุงตัดออก
อ๋อเราลุงตัดออกเหรอ
อืม เอาออกเอาออก
เราไม่มีถุงมือเลยเหรอ
อืม
เอ
ถุงมือก็
๊
ขาดหมดแล้ว
มันเป็นปุ๋ยอยู่ที่
พอมันเป็นปุ๋ยแต่เป็นเห็ดเกิดเนาะ
อืม
เห็ดกอหญ้า เราก็จะได้กินเห็ดกอหญ้า อ้าวอ้าวอันนี้เอาขึ้นไป สวยงามขนาดเลย มันก็เป็นปุ๋ยใหญ่ๆเลย แล้วอันนี้จะตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งนี่อ่ะ
หนึ่งตอนละ
เออ หนึ่งตอน โอ้ดูดู
ว่าอะไรกัน
อ่ะคนคนสวยก็อุตส่าห์อุตส่าห์ดีใจว่าเขาเขามาชมว่าตัวเองสวย
ฉัน ฉันนึกว่าแต่คู่
เฮ้
สี
ย
สวยที่ไหนได้
อุตส่าห์ยิ้มจน เก้อเลย
สวยสวย
อ่ะลุยเข้าไปพี่น้องลุยเข้าไป
ในบ้านแข็งจนตก
โอ้โห
ปะดา
ฮะ
ทำจนตกแตก
งัดงัดงัด
งัดตั้งนานได้หน่อ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ส่งคลิปย้อนหลังให้กำลังใจและก็ติดตามให้ด้วยนะครับ
งัดตั้งนานได้หน่อเดียวไปละ
เอาปุ๊นี่ โอ้ย หนอกเลย ผมเมียนความ
เอาหญ้าอันนี้แล้วออก
อย่าไม่ได้มาตรงนี้ก่อนอย่าเรื่องวิจัยตรงนี้หมด
ฮะ
เออเอาตรงนี้กันก่อนอย่าพึ่งเลยไปนะพี่น้องคะให้กำลังใจกันก่อนอยู่ลุงๆกันก่อนดิ
ไม่จะเอาหญ้าอันนี้ออกนี่ หญ้าอันนี้นะมันไม่ได้อันนั้นหญ้าอันนี้นะ
โอ้มันไม่ออกเลย
มาปะดามาตะเละ
มันไม่ได้ออกเลยนะ เออ
คู่สิฉันมาตะเละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาหญ้าอัน
โอ้โหเธอเธอ
มันไม่ออกเลย
นี้ออกก่อน
ห่างๆ
มันไม่
นี่
แล้วนะมีคนอื่นมา
ออกเลยเนี่ย
เอาหญ้าอันนี้ออกก่อนนะหญ้าอันนี้นะมัน
เธอห่างเลยนะ เฮ้ยเธอ
มันลุกลามนะหญ้าอันนี้นะ
ใกล้น้องเนี่ย
มันไม่ออกเลยเฮ้ย
โอ้ยมันแน่นปานนั่นหญ้า
ย่าจะออกไหมออกย่าจะออกไหมออกออกเลยดิ
เออเออ
มันไม่ออกเลย มันไม่ออกเลยดิเฮ้ย โอ้
โอ้ย อืม
มันแน่นมันหนาหญ้าอะไรทำไมขนาดนี้
หญ้าทำไมแข็งแรงจัง
หญ้าทำไมแข็งแรงจัง
หญ้าทำไมเหนียวจัง
โอ้ย
โอ้ยจนมาลิตายหมดเลยนี่
ไปกันยังมาปลูกกันหญ้านี่เด้อ
เอาไปปลูกกันน้ำเชาะไปเลย
แน่นหนากระดกกระดอก
ผู้ใดก็จะเอามาปลูกก็ได้มันของมัน
อ่ะ
หญ้าเนี่ยเอาไปทิ้ง
มันไม่ขึ้นเลยนะ
มันไม่หึน
หญ้าลำที่
นี่พี่น้องอืม
ฮะ
อืม
ดึงจนโต๊ะแตกแล้วบ่ดินี่
อืมตดแตกฉันตดมาสองสามรอบเลย
ป้าด
ฉันวันนี้ฉันกินอะไรไม่รู้ตดทั้งวันเลย สวัสดีค่ะ
โอ้ เอฟ ซี มา
โอ้โห
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยบอก
เออพากัน พุดเอาหญ้าไปปลูกเลย มันงัดบ่ออก
โอ้ไทยไทยผม
แมนค่ะ
ลุงบ่อยู่บ่
ดูค่ะนั่น
เฮ็ดอันนั้นอยู่
อืม
อันอันผมว่าเนี่ยผมบ่ได้แว่นตา
ผัดไทยจะออก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไปนางหยอดต้นดอกไม้กับป้าดา ฉันนั่งรถ มันพอดีกินอิ่มแล้วก็ไปทำไง
ไปไป บึดจำบึดเอาบึดจำบึดนะคะ
ป้าดาแล้วลุยเกือบมาถึงป้าดาแล้วสวย
เป็นยังไงย่าสู้ไหวไหมย่า
สู้
เพราะป้าดาแก
เออ
สู้อยู่แล้ว
ผอมใช่ไหมแกนั่งแกไม่ติดตรงนี้ไงแล้วติดตรงนี้มันดันเนี่ยขึ้นไง
เออ